ดูแลทุกช่วงชีวิต คิดเพื่อคุณ ศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ เฮ้
สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับนะครับคุณโหน่งนะครับณัฐดาพงศ์นะครับอาวุธอินทรวิชิตกับว่าวันนี้เรามาอบรมนะครับกับ TMC Group นะครับว่าวันนี้ครับที่พูดเรื่องประกันชีวิตนะครับหลายๆท่านให้ความสนใจนะครับแล้วก็อยากจะติดตามรายละเอียดของศรีกรุงนะครับว่ามีสินค้าอะไรให้บ้างให้เราขายนะครับแน่นอนครับสินค้าของศรีกรุงมีมากมายนะครับตั้งหลายบริษัทมีตั้งเก้าบริษัทครับวันนี้มานำเสนอให้แค่สิบแบบเท่านั้นเองนะครับไม่เรามีสินค้าเหลืออีกเป็นร้อยๆนะครับก็จะทยอยมานะครับในโอกาสต่อไปนะครับเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับหลายท่านที่ยังไม่มีโอกาสได้มาฟังครับ เรียนเชิญนะครับมารับฟังแล้วก็มาดูกันว่าประกันชีวิตมีดียังไงนะครับพบกันโอกาสครั้งต่อไปครับแล้วเจอกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศศิวรรณพันโภคานะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงาน เอ่อ TMC Startup กับโค้ชนทีนะคะ เพื่อมาเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ค่ะ ซึ่งได้รับความรู้มากๆแล้วรู้สึกว่าเรามีพันธมิตรมากมาย ที่เราสามารถที่จะเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับลูกค้าได้ค่ะ เป็นโอกาสดีๆนะคะ เรียนเชิญถ้าทุกคนมีโอกาสก็ขอให้มาร่วมงานกันนะคะ
โอเคครับ สวัสดีครับ สมนึกชวนผลิตภัณฑ์ครับ ชื่อเล่นนึกครับ ตอนนี้ก็ มาร่วมชีวิตกับศรีกรุงนะครับ ก็สนุกดีครับ ก็บางครั้งก็ต้องฟังซูมของเฮียบ้างใช่ไหม แต่วันนี้มีโอกาสมาเจอตัวเป็นๆครับนี่คือเจอตัวเป็นๆนะครับ ก็วันนี้ก็ ช่วงเช้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะครับ ซึ่งมีหลากหลายมากเลยนะฮะ ทั้งระยะสั้นระยะยาวระยะกลาง ใครอยากเก็บเงิน เพื่อบำนาญได้มีตังค์ใช้นะครับ ก็ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่จริงๆก็รู้มาก็คือเป็นนักคณิตศาสตร์นะคุณนี่เงินเดือนดีนะครับ คนที่คิดแบบมาให้เราซื้อเนี่ยนะ แต่เราไม่มีหน้าที่ต้องคิดหรอกครับ เรามีหน้าที่ซื้อว่าตัวไหนที่ดีแล้วเหมาะกับเรา อย่างที่เมื่อกี้โค้ชบอกครับ ไม่ต้องมีเยอะครับ แต่เวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ย มันคุ้มครองเราหรือเปล่านะครับ มีมีตังค์ใช้เพียงพอหรือเปล่านะครับ ไม่เดือดร้อนคนข้างหลังนะครับ ก็ฝากฝากเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาก็มาจอยนะครับ วันนี้ครับ กับข้าวก็อร่อยครับผม แล้วก็ได้เพื่อนๆด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่โหน่งนะครับที่ให้เกียรติมา
ครับ
บรรยายในส่วนของผลิตภัณฑ์ตามช่วงตามช่วงเวลา
ครับ
นะครับ ก็ในโอกาสหน้าเนี่ยก็ขอเรียนเชิญใหม่นะครับครับ ขอบคุณครับ
ยินดีครับแล้วเราได้พบกันอีกแน่ๆครับเจอกันครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาววารุณีสุรโชติเวชค่ะ ชื่อเล่นก็เรียกกุ๊กกู้ก็ได้นะคะ อย่างที่เขาพูดค่ะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ มาดีกว่าค่ะ มาแล้วได้เรียนรู้ดีกว่านั่งอ่านค่ะ นั่งฟังฟังโค้ชมาคุยมาพูดให้เราฟัง แล้วเราก็สรุปเราก็จะได้ความรู้อะไรมากมายนะคะ ดีกว่ากลับไปอ่านหนังสือค่ะ ค่ะ ก็อยากจะเรียนเชิญนะคะว่าต่อไปถ้ามีสัมมนาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะคะ ขอเชิญชวนให้มากันนะคะ มารับมีดค่ะ รับสมองเราให้คมนะคะ เราจะได้มียอด มากขึ้นนะคะ ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุวรรณีทองบุญชูค่ะ วันนี้มางานของ TMC ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะวันนี้ ก็เหมือนกับคำสุภาษิตที่บอกว่า อ่านหนังสือสิบเล่มไม่เท่ากับเดินทางครั้งเดียวเป็นจริงอย่างสุภาษิตเลยค่ะค่ะ อยากจะเชิญชวนให้สมาชิกที่มีเวลาว่าง เดินทางมาอบรมมาได้สัมผัสบรรยากาศในห้องประชุม ได้พลังกลับไป ได้ความรู้ต่างๆมากมาย เพื่อไปต่อยอดในธุรกิจ อยากเชิญชวนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วราพรจันสานะคะ ชื่อนิดค่ะ วันนี้มาเรียนรู้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับประกันภัยชีวิต อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเรียนรู้ร่วมกัน รู้ได้ตังค์ไม่รู้ไม่ได้ตังค์นะคะ
ค่ะชัญพักเจตนาสำลิดโชคนะคะ นิค่ะ วันนี้มาเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับประกันชีวิตที่จะช่วยเสริมสร้างให้ท่านมีความมั่งคั่งมากขึ้นนะคะสำหรับตัวแทน ในหน้าที่ยังไม่มีความรู้ด้านนี้ควรจะมาศึกษาอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เรานำเสนอกับลูกค้าได้อย่างดี ช่วยเพิ่มความปลอดภัยทางด้านการเงินลูกค้าความมั่งคั่งในชีวิตนะคะท่านใดยังไม่ได้ศึกษาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ งานหน้ามีนะคะเรียนเชิญอย่างด่วนเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ อุดมรัตน์ใจเอื้อเป็นศรีกรุงเอ่อเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ระดับสามค่ะ วันนี้เรามาสัมมนาแล้วก็มาอย่าเรียกว่าสัมมนาเลยมาพูดคุยกันในเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะ ความรู้ต่างๆที่วิทยากรมาเสนอให้เราในวันนี้นะคะ คือเรียกได้ว่าสุดยอดและดีมากนะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะเห็นภาพรวมของแผนประกันที่เป็นบริษัทประกันที่ร่วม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 มือกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ เราสามารถที่จะแนะนำลูกค้าหรือว่าหยิบแผนประกันที่เหมาะกับคนแต่ละคนให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าโอกาสหน้านะคะ ถ้าสมาชิกท่านไหนที่ อยากรับรู้อยากเรียนรู้เรื่องของแผนประกันเหล่านี้นะคะ สามารถเข้ามาร่วมสัมมนากับพวกเราได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นิพานะคะ วันนี้เรามาอบรมเกี่ยวกับเปิดบ้านนะคะ ประกันชีวิตอะค่ะเพื่อที่จะมาศึกษาเรื่องแบบประกันของประกันชีวิตอะค่ะเพื่อที่เราสามารถไปบริการลูกค้าได้อะค่ะซึ่งเรามีบริษัทประกันชีวิตตอนนี้มีถึงเก้าบริษัทอะค่ะเราก็จะได้มีแบบดีๆไปเสนอลูกค้าค่ะเราก็มาดูแบบประกันดีๆอะค่ะเพื่อที่เราจะได้บริการลูกค้าให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับลูกค้าในฐานะที่เราเป็นนายหน้าซึ่งเป็นจุดเด่นนะคะ ของการบริการนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมโค้ชนทีณัฐชัยนทีพรพันรัตน์วันนี้วันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมได้มีโอกาสมาร่วมงาน TMC Smart Up Financial Planner หรือเปิดบ้านประกันภัยและการวางแผนทางการเงินกับศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วครับว่า ทุกความรู้ เรามีการอบรมอยู่เรื่อยมีการอัปเดต เรื่องที่เราเคยรู้ดีอยู่แล้ววันนี้จะมีข่าวใหม่มีผลิตภัณฑ์ใหม่มีข้อมูลใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างเป็นประโยชน์ต่อทีมและเป็นประโยชน์ต่อ ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณ ขอเรียนเชิญนะครับสมาชิกท่านใดก็ตามที่มีการจัดอบรมอยู่ใกล้อยู่ไกลขอให้มาครับท่านคุ้มค่าเวลาการเดินทางของท่านอย่างแน่นอนขอขอบคุณคุณณัฐธรรมชาติสืบสินสกุลชัยผู้นำสูงสุด TMC ขอบคุณคุณนกศศิวิมลสุภธนพัฒน์ขอบคุณอาจารย์หน่งณัฐดาพงศ์ ขอบคุณพี่สุนะครับขอบคุณพี่สุดาวิทยากรทุกท่านทุกท่านนำความรู้มามอบให้พวกเราในวันนี้สุดยอดมากครับขอขอเรียนเชิญนะครับสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ทุกท่านสมาชิกศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ทุกท่าน มีการจัดอบรมครั้งใดเรียนเชิญมาให้ได้แล้วท่านจะได้รับความรู้ดีๆกลับไปต่อยอดสร้างรายได้ Passive Income ในระบบแผนการตลาด MGM ของท่านเอง ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่สุนะคะ สุกัญญาเอี่ยมไพศาลค่ะ
ครับผมผมตีใหญ่ครับ สมาชิกศรีกรุงระดับสองครับผม
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามาในฐานะของครอบครัวประกันภัยค่ะ อ่า วันนี้เราได้เข้าร่วมงานนะคะ การเปิดบ้านของประกันชีวิตนะคะ พี่สุเองก็ได้รับเกียรตินะคะทาบทามให้มาเป็นวิทยากรบรรยายความรู้เกี่ยวกับงานประกันชีวิตนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้เข้ามาบรรยายในวันนี้ค่ะ แล้วก็ บรรยากาศวันนี้นะคะ อบอุ่นเป็นกันเองและที่สำคัญค่ะ ความรู้วันนี้ได้เยอะมากๆเลย
ครับผมก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่มาร่วมงานนะครับ มาฟังแผนประกันของแต่ละบริษัทนะครับ ว่ามีความ เปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะครับ
ตัวเอง
มาฟังแผนของการตลาดของบริษัทแต่ละบริษัท เพื่อจะนำแผนการตลาดไปปิดลูกค้า เพื่อปิดยอดประมาณ สิบ ล้านบาทครับผม
อืมโอเคค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะเพราะวันนี้ได้รับความรู้ในส่วนของแผนต่างๆนะคะโดยเฉพาะประกันภัยแล้วก็ประกันชีวิตและสุขภาพของเด็กนะคะซึ่งตอนนี้ถือว่าได้รับความนิยมแล้วก็ความต้องการในกลุ่มผู้ปกครองมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ได้รับแผนไปถึง สามสี่ แผนเพื่อกลับไปนำเสนอแล้วก็ที่สำคัญเอาไปสอนทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะส่วนเรานะคะอยากจะเชิญชวนและก็แนะนำนะคะสำหรับท่านอื่นๆนะคะที่ยังลังเลหรือยังไม่มีความเชื่อมั่นกับทางศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์นะคะอยากให้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพวกเรานะคะมั่นใจเชื่อมั่นได้เลยนะคะกับวันนี้ สามสิบ ปีของศรีกรุงแล้วนะคะ
ครับผม ก็ฝากบริษัทเล็กๆนะครับศรีกรุงโบรกเกอร์ อาจจะเป็นบริษัทใหญ่ในภายภาคหน้าของทุกคนฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ ผมชื่ออำนาจครับ วันนี้อ่าผมมางาน TMC จัดอ่าที่สวนอาหารปิ่นแก้ว วันนี้ผมรู้สึกดีมากครับอ่าที่เราได้มางานนี้ วันนี้ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ที่ได้ก็คือ วิทยากรและก็ทีมงาน ที่มาเล่าให้เราฟัง วันนี้เราได้ประสบการณ์แน่นอนคือเราได้รับฟังข้อมูล แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าท่านไหนที่ไม่ได้มางานแบบนี้ ก็ถือว่าพลาดโอกาสอย่างแรงอ่าบรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้นะครับ ในบนโลกออนไลน์ แต่ถ้าเรามาออฟไลน์แบบนี้ บรรยากาศเราจะได้ความรู้สึกแล้วก็สัมผัสกับ เพื่อนๆพี่ๆทีมงานเราทุกคนอ่าแล้วก็เคสต่อไปวันต่อไปครับผมก็คืองานสัมมนาแบบนี้ อยากจะเชิญทุกท่านมาร่วมกันแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ ขอเชิญนะครับในโอกาสถัดไป
ต่อไปเราจัดกันที่ไหนครับท่าน
อ่าจัดกันที่อ่าปทุมธานีครับ
วันที่เท่าไหร่
ยังยังไม่ได้กำหนดวัน แต่ที่แน่ๆก็คือจัดแน่นอนครับ
สิบเจ็ดตุลาเราไปไหนกัน
สิบเจ็ดตุลาเราไปที่อ่าพระรามเก้าครับผมศรีกรุงประกันชีวิตแน่นอนครับ
แน่นอน สิบเจ็ดตุลา พบกันที่ศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ที่สาขาพระรามเก้า
ประกันชีวิต ครับ ใช่ครับผม
แล้วดิวต่อไปเราจะมาบอกว่าเราจะไปไหนกัน
ถูกต้องครับโค้ช
ครับสำหรับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบลวราพรนะคะ วันนี้มาอบรมกับศรีกรุงค่ะ กับ ที TMC วันนี้ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับประกันภัยนะคะ แล้วก็อยากชวนเพื่อนๆที่ยังไม่มีโอกาสมาเนี่ยมาร่วมฟังการให้ความรู้จากพี่ๆน้องๆจากชาวศรีกรุงเนี่ยมีความรู้มากมายเลย แล้วก็ต่อไปเนี่ยเรามาช่วยกันทำงาน แล้วก็ ให้ความรู้กับเพื่อนๆพี่น้องๆต่อไปนะคะ สู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อ ชื่อน้ำทิพย์พัฒนาโอฬารนะคะ วันนี้ได้มาที่ห้องอาหารปิ่นแก้วเอ่อที่สมุทรปราการ แล้ววันนี้แล้ววันนี้เอ่อมามาที่นี่เพื่อมาอบรมเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อประกันชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เนี่ยได้ความรู้มากมาย แม้กระทั่งได้ใช้เอ่อในเรื่องของชีวิตประจำวันเรา แล้วก็ได้คุยกับลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นจะน่าเสียดายมากถ้าสมมุติว่าไม่มีใคร เอ่อเอ่อคนที่ไม่ได้มาวันนี้จะจะเสียดายแทนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับมาวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
มาฟังอบรมประกันชีวิตของศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ
อ๋อแล้วได้อะไรบ้างครับ
ได้ความรู้และก็กำลังใจจากวิทยากร
ครับผมวิทยากรมีวันนี้มีใครบรรยายบ้างครับเนี่ย
ก็มีพี่พี่คนนี้ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่ง
ชื่อพี่อันนี้พี่สุดาครับ
พี่สุดาครับผม
พี่สุดาแล้วก็ช่วยเสริมช่วยเสริมก็พี่ศักดาครับ
แล้วก็พี่ศักดาอีกท่านหนึ่งครับ ก็คือพี่นี่แหละครับ
ครับผม ครับผม
ก็เล่าประสบ เล่าประสบการณ์ตั้งแต่เริ่มธุรกิจ ผมชอบมากเนอะไอเดียอันนี้ เพราะว่าธุรกิจเนี้ย
<laughs> ครับ
มันก็มาจากเราต้องอดทนที่พี่บอก ต้องต่อสู้ และเอาความรู้พวกนี้มาสะสมจนเป็นประสบการณ์ จนพี่ก็ประสบความสำเร็จแล้วแล้วมาถ่ายทอดให้น้องๆฟัง ตรงนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมดีดีมากเลยครับเพราะว่าผมก็พร้อมพร้อมที่จะอ่าให้คำแนะนำส่วนที่เป็นประโยชน์กับตัวคนที่จะเข้ามาในศรีกรุงเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางครั้งบางทีก็อาจจะคิดคิดว่าเอ๊ะทำตั้งนานแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็จะออกไปในอาชีพนี้แต่ผมบอกว่าให้อดทนนิดนึงเพราะว่าคนเรามีมีครั้งที่หนึ่งมีครั้งที่สองมีครั้งที่สามแต่ถ้าครั้งที่สี่ไม่ไหวก็ออกไปเลยแต่ว่าถ้าถ้าลองผ่านสามครั้งไปแล้วนะถือว่าถือว่าใช้ได้นะครับโอเคนะฮะ
ครับ อ๋อ แล้วก็ถามอีกนิดนึงครับ เวลาพี่เจอลูกค้าที่เขากดดันเราหรือไม่โอเคกับเรา ตรงนี้มีอะไรที่ทำให้เราเกิดพลังที่จะทำต่อครับ แบบไม่ท้อครับ
ครับ
มีคำคมหรือคำปลอบใจอะไรครับ
ที่จริงที่จริงพี่พี่จะจะเอาเอาส่วน ไม่ไม่ไม่เอาความรู้สึกของลูกค้ามามาใส่ในตัวเองเพราะว่าถ้าเราเอามาใส่ตัวเองเราจะทำงานไม่ได้
อ๋อ ครับ
นะเราจะคิดว่าลูกค้าที่ต้องการจะซื้อประกันน่ะยังมีอีกเยอะฉะนั้นเราเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ
อืม
เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเพราะยังมีคนที่ทำประกันอีกเยอะ
แสดงว่า
เราไม่เอา
คนคนที่สนใจทำประกันกับเรามีมากมายมหาศาล
ใช่
เพียงแต่ว่าเราไปหาเขาให้เจอ
ให้เจอ
อ๋อ โอเค
แล้วท่านั้นฉะนั้นก็ต้องต้องพบลูกค้าทุกวันทุกวันทุกวันมันจะได้มีกำลังใจแล้วก็ลูกค้าก็จะได้มากขึ้นมากขึ้น
อ๋อ อันนี้คือหัวใจความสำเร็จเลยใช่ไหมครับที่ว่าการพบลูกค้าทุกวัน
ใช่ใช่ ครับ
เหมือนการหยอดกระปุกที่พี่บอก
ใช่ใช่
เราจะสะสมไปเรื่อยๆโอเคขอบคุณมากครับผม
สะสมไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับโอเค
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เล็กสุจริตควรพดุงนะคะ
ครับ พี่โก้นะครับ จากศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ เราเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับผม
ค่ะ เอ๊ะวันนี้นี่เราอยู่ที่ไหนคะคุณโก้
อันนี้เราอยู่ร้านอาหารปิ่นแก้วนะครับ เรามาอบรมกับทีม TMC นะครับ เรื่องประกันชีวิตนะครับ
อ๋อค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะที่ สิบเก้า กันยายน ปี หกสาม นะคะ วันนี้เป็นอาจจะเป็นวันหยุดสำหรับทุกคนนะคะ แต่เราเนี่ยเราก็มาเพิ่มพูนความรู้นะคะ ประกันชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับเรานะคะ แต่วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะ ซึ่งก็จะมีพี่สุดา พี่ศักดา พี่โหน่ง แล้วก็
ครับ
คุณสุนะคะ สุกัญญานะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ เราวันนี้เราก็ได้ความรู้ดีๆ คุณก็มีอะไรพิเศษไหมคะ ที่ได้รับความรู้ใหม่ๆ
ก็ ยินดีและดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานกับ TMC เรื่องประกันชีวิตของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ
ค่ะ
ทำให้เราได้ฟังคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว มาแชร์ความรู้นะครับ แล้วก็มามอบไอเดียให้เรานะครับ ประกันชีวิตเนี่ยยังใหม่สำหรับเราสองคนนะครับ
ค่ะ
แต่เราคิดว่า
ค่ะ
หลังจากที่เราได้สิ่งความรู้ต่างๆแล้ว เราคิดว่าเรามั่นใจและจะก้าวเดินประสบความสำเร็จกับประกันชีวิตไปกับศรีกรุงโบรกเกอร์ เหมือนที่เราประสบความสำเร็จกับประกันภัยรถยนต์แล้วนะครับ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับแล้วเจอกันนะครับ
เอ ค่ะ
เมื่อเราประสบความสำเร็จประกันชีวิตอีกธุรกิจหนึ่งของศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ
ค่ะขอให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
สู้สู้
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุดาวันนี้วันนี้คุณสุดามาทำอะไรที่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ พอดีเอ่อมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับน้องๆอะค่ะ ทีมงานอ่าศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ
ครับ แล้วแล้วอ่าประสบการณ์นั้นมีอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คุยประวัติการทำงานที่ผ่านมาทั้งหมดว่าเราเริ่มต้นยังไง
ยาวเลย
แล้วก็เราเดินทางกันแบบไหนที่เติบโตมาได้ในระยะหนึ่งในวงการประกันชีวิต ก็เล่าให้น้องๆฟังอะค่ะ ก็คือเป็นเชิงเหมือนว่าไม่ใช่ไม่ใช่สอนหรอก เป็นประสบการณ์มากกว่าว่า
ครับครับ
เราเริ่มต้นทำยังไง หาตลาดแบบไหน เจอลูกค้าและแก้ปัญหายังไงจนถึงขั้นที่จะขายได้
ครับ
การปิดการขายอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วท้อไหมครับ
ถามว่าท้อไหมช่วงแรกๆมันก็ท้อค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วก็ขายได้เลย แรกๆก็ขายไม่ได้ ขายได้ ขายไม่ได้ มันก็ต้องใช้สถิติอะค่ะ แต่พอมันเริ่มขายได้แล้ว ก็คือลูกค้าก็แนะนำบอกต่อ แนะนำบอกต่อ ก็มันเป็นอะไรที่แบบเราพูดจากใจจริงอะค่ะ ก็สนุกค่ะ น้องๆก็โอเคกัน
แล้วคุณสุดาใช้เวลากี่เดือนครับประสบความสำเร็จครับที่ขายได้
จริงๆในคลองด่านที่เข้ามานะคะ ใช้เวลาประมาณสามเดือนค่ะสามเดือนจากการที่เราน็อกดอเคาะประตูคุยกับทุกบ้าน ทุกบ้าน ทุกบ้าน จนมีเคสแรกทำเคสสองทำเคสสามทำมันก็ต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะ ใช้วิธีการบอกต่อมาเรื่อยๆอ๋อ
ครับแล้วนอกนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณสุดามีการขยายงานยังไงบ้างครับ
การขยายงานเหรอคะก็ส่วนใหญ่ก็คือใช้วิธีแบบเหมือนกับว่าเราให้ลูกค้าในพื้นที่แนะนำบอกต่อแนะนำบอกต่อแล้วหลังจากนั้นเราก็ขยายใช้วิธีหนึ่งตำบลหนึ่งตัวแทนหนึ่งผู้จัดการก็คือในตำบลใกล้ๆเคียงอะค่ะ
ครับ ครับผมดีสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าผมนัทธรรมชาติจาก
สวัสดีค่ะ
TMC นะครับ
ค่ะนกศศิวิมลจาก TMC ค่ะ
อ่าคุณนกครับวันนี้เรามาทำอะไรที่ที่นี่ครับ
อ๋อวันนี้เราอยู่กันที่อ่าสวนอาหารปิ่นแก้วสมุทรปราการนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามีการเปิดบ้านประกันชีวิตนะคะ
อ่า
เรามีการอบรมสัมมนาให้กับทีมงานในหัวข้อ
upskill
Up Skill Financial Planner นะคะวันนี้โอ้ยอยู่กันถึงตอนนี้ก็สองสามทุ่มแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้เนื้อหามากเลยนะคะ
อ่า
ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ มีเรื่องอะไรบ้างคะวันนี้
ครับก็ในช่วงเช้าเนาะก็จะเป็นการคุยกันในส่วนของความรู้พื้นฐานประกันชีวิตนะครับแล้วก็คุยกันต่อในส่วนของอ่าผลิตภัณฑ์ตามช่วงอายุนะครับก็มีมีหลายมีหลากหลายตัวมากนะครับเหมาะสำหรับเด็กเหมาะสำหรับอ่าวัยกลางคนคนเริ่มทำงานนะครับต่อด้วยอ่าประกันที่เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มสร้างครอบครัวนะครับเริ่มมีหนี้สินเริ่มมีภาระนะครับแล้วก็ไปจนถึงการสร้างรากฐานให้กับบุตรหลาน นะครับการมีประกันสุขภาพให้กับบุตรหลานรวมไปถึงการที่เราวางแผนเกษียณให้กับตัวเอง
อืม ใช
นะครับโอ้อันนี้ต้องบอกว่าครบครบครบทุกช่วงชีวิต
่ค่ะ ครบทุกช่วงเอาใช่เลย
อ่าครบทุกช่วงชีวิตตามสโลแกนศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ที่ว่าคิด
ดูแลทุกช่วงชีวิตนะคิดเพื่อคุณค่ะ
เพื่อช่วงชีวิตคิดเพื่อคุณนะครับ อ่าแล้วช่วงช่วงบ่ายครับเป็นอะไรมั่งไฮไลท์เลยช่วงบ่าย
อ่า ช่วงบ่ายเราก็ได้เชิญพี่สุดานะคะมา
อ่า
เป็น case study เนาะในเรื่องของการทำงานฝั่งประกันชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดเปิดใจอ่าการเข้าหาลูกค้า
อ่า
การพบลูกค้า การเตรียมตัวยังไง
อ่า
ซึ่งเป็นเทคนิคที่วันนี้ทุกคนได้กลับไปแล้วเนี่ยนกว่านะ มีมีพลังในการทำงานแล้วก็เป็นการ upskill ด้วยเนาะเพราะว่าบางครั้งเรารู้ผลิตภัณฑ์แล้วนะ
ใช่
แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปเปิดตัวยังไงถูกไหมเราจะไปปิดยังไง
อืม อืม ใช่ครับ
เตรียมตัวยังไงวันนี้ก็ได้ข้อมูลมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
อ่า ใช่ใช่ครับ
ก็ หวังว่าพี่ๆที่มาวันนี้เนาะหรือคนที่ไม่ได้มานะนกว่าครั้งหน้าเราจัดกันอีกแน่นอนนะคะ
ครับ อ่านะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทีมงานที่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับเราเรายังยังจะยังมีการจัด TMC Upskill อีกเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าก็อาจจะเป็นในส่วนของการวางแผนเกษียณนะครับการการเตรียมตัวสำหรับอ่าการที่เราจะวางแผนในการเก็บเงินนะครับรวมไปถึงถ้าเราวางแผนในการเก็บเงินของตัวเราได้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะไปวางแผนนะครับให้กับลูกค้าของเราได้นะครับรวมไปถึงไป่
อ่าใช
ให้คำแนะนำนะครับกับคนอื่นๆที่ต้องการวางแผนเกษียณแบบเรานะครับเนาะอ่าน้องนกมีอะไรฝากถึงทีมงานอีกอีกอีกไหมครับ
โอเคค่ะ ก็ขอฝากงานวันนี้ไว้เนาะแล้วก็ครั้งต่อไปหวังว่าพี่ๆทุกคนอาจจะให้ความร่วมมือแล้วก็มา
อืม
upskill กันในเรื่องนี้นะคะเป็นการวางแผนให้ตัวเองแล้วก็ให้ลูกค้าด้วยนะคะก็เดี๋ยวครั้งหน้ามีเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะแจ้งไปในไลน์ในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูแลทุกช่วงชีวิตคิดเพื่อคุณ
ดูแลทุกช่วงชีวิต คิดเพื่อคุณ ศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์
ศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ เฮ้